คุณผู้ชมฮะผู้หญิงคนนี้คือน้องฟ้าหายตัวไปกับบอยและถามว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทำไมกันจอมพลังเขาต้องเข้ามาช่วยเพราะเขาบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยน่าจะเอาปืนเนี่ยมาจี้น้องแล้วก็อุ้มตัวน้องหายไปเลยซึ่งตอนนี้เขากลัวว่าน้องเนี่ยจะถูกฆาตกรรมนะฮะโดยเหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมฮะมันจะมีภาพของคุณกันจอมพลังซึ่งวันนี้เข้ามากับทางด้านญาติๆของน้อง แล้วก็มาประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยขอให้ตำรวจตามหาบอยฮะซึ่งบอยเนี่ยพาน้องฟ้าหลบหนีไปโดยการเอาปืนจี้นี่ฮะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งกันเนี่ยพยายามจะโทรศัพท์ไปหาบอยด้วย
ค่ะ
เออ มันจะมีภาพของบอยเดี่ยวๆที่คุณผู้ชมเห็นมุมจอ แล้ววันนี้เองเนี่ย กันเนี่ยเขาโทรศัพท์ไปเนี่ยเขาได้คุยกับทางฝั่งบอยนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าตอนคุยโทรศัพท์กันเนี่ยณตอนนั้นเนี่ย ดูเหมือนกับว่า มันจะเป็นการพูดคุยว่ายังไงบ้างนะเมย์
คือเหมือนกับว่าเขาก็ถามว่าตอนนี้บอยอยู่ไหน
เออ
สามารถที่จะติดต่อได้ไหม แล้วทำไมไม่พาฟ้ากลับมาประมาณนี้ค่ะ
อ่ะลองฟังเสียงตอนที่กันเขาคุยกับเจ้าบอยกันฮะ
คือผมมีแฟนอยู่สองคนครับคือน้องเขาเป็นแฟนคนที่สองของผมครับพี่เขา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 กลับไปหา ทางบ้านเขาที่ชลบุรีครับ
อืม
ที่พัทยายังไม่มีลูกกันครับพี่
อืม
ก็คือผมมีแฟนอยู่สองคนครับก็คือน้องเขาเป็นแฟนคนที่สองของผมครับพี่
อืม
แล้วทีนี้ผมทำงานเป็นรปภครับพี่
อืม
ทำงานเป็นรปภแล้วทีนี้เมื่อวันที่เก้าเมื่อวันที่เก้าเขาขโมย
เดี๋ยวไล่เรียงงี้ก่อน อันนี้คือตอนต้นเรื่องกันจอมพลังเขาไปช่วยเคสอื่นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าก่อนหน้านี้น้องผู้หญิงเนี่ยมาขอความช่วยเหลือคุณผู้ชมจะเห็นว่าน้องน้องฟ้าเนี่ยคือเสื้อสีชมพูใช่ไหม
ใช่มาดักรอ ค่ะ
น้องฟ้าคือเสื้อสีชมพูนี่คือยี่สิบห้ากุมภาน้องฟ้าเนี่ยบอกว่าจะหนีจากไอ้บอยแล้วหนูโดนมันซ้อมสุดท้ายยี่สิบห้ากุมภาเนี่ยน้องฟ้าก็เลยโผล่มาหาพี่กันจอมพลังก่อนพี่กันก็เลยต่อสายโทรไปหาไอ้บอยให้
อืม อืมใช่
ไอ้บอยก็บอกโอ้ยผมไม่กลัวแล้วพี่ผมเนี่ยจะไปทำงานเป็นยาม
อืม
อ่ะก็นึกว่าจบจนกระทั่งสุดท้ายตัดภาพไปวันนี้ฮะวันที่กันจอมพลังเอาญาติของน้องฟ้ามาร้องตำรวจอีกก็เพราะว่าครั้งนี้ไอ้บอยหิ้วตัวน้องฟ้าหายไปเลยคุณผู้ชมครับเปิดภาพวันนี้เลยฮะอันนี้ฮะที่คุณผู้ชมเห็นล่าสุด
อืม
เห็นบอกว่ามันจะมีวงจรปิดแต่ละตัวเอาไล่เรียงหน่อยสิเมย์มันเป็นยังไงเอ่ย
วงจรปิดค่ะ ตอนที่ก่อนที่ในบอยเนี่ยจะพาน้องฟ้าหนีนะคะ ก็จะมีตอนที่ขับรถมาวนดูลาดเลาก่อนค่ะ ก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ ก็จะเห็นในบอยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ยี่สิบเก้ากุมภา
วันที่ยี่สิบเก้า กุมภา
คือมันมีการมาดักโดยการเอาปืนเนี่ยจี้น้องเนี่ยนะฮะอันนี้ตามข้อมูลที่ญาติของน้องฟ้าเล่าให้ฟังแต่ว่าวงจรปิดวันนี้ที่เราไปได้มาเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะเห็นว่าบอยเนี่ยน่าจะเหมือนกับมาป้วนเปี้ยน
อืม อืม
รอน้องอยู่แล้ว นี่คือวันที่ยี่สิบเก้าถูกไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นมามาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าหน้าร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยขี่มอเตอร์ไซค์สกูปปี้ไอเนี่ยนะฮะมาวนดูลาดเลาของน้องนี่คือไอ้เจ้าบอยนะฮะ มาแล้วนี่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งจะเป็นวงจรปิดตัวไหนเม
วันที่สี่มีนาคมค่ะตอนตีสามค่ะก็จะเห็นทางด้านของน้องฟ้าเนี่ยตอนแรกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนแล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนว่า
อืม
เนี่ยตอนแรกเนี่ย
ไอ้บอยน่าจะสะกดรอย
ใช่
เออ
ก็คือวันที่สี่มีนาคมตอนตีสามเนี่ยนะคะน้องฟ้ากับเพื่อนชื่อฟิลเนี่ยก็กลับจากร้านเหล้าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะกลับเข้าไปในซอยมีอยู่สามตัวด้วยกันเปิดต่อๆกันไปเลยก็ได้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวสำคัญตอนที่เห็นว่าในบอยเนี่ยได้มีการ
แต่จี้ ขับตาม
ขี่รถมาดักรออยู่ในซอยเพราะรู้แล้วว่าฟ้ามากับเพื่อน
อืม
ก็เลยมีการเข้าประชิดตัวและบังคับให้ฟ้าเนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปด้วยแต่ใช้เวลานานพอสมควร
นี่ มันจะมีภาพตอนเอาปืนที่เหมือนกับบังคับนะฮะขอดูช็อตตัวที่บังคับเลยฮะ ตัวที่บอยพาฟ้าขึ้นรถใช่ไหม
คือมันจะไม่เห็นในภาพวงจรปิดจะเห็นอีกทีก็คือซ้อนรถไปแล้วใช่ค่ะ
แต่จะเห็นว่าซ้อนรถไปแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะเป็นเนี่ยบอยกับฟ้าใช่ผ่านไป
นี่อาจจะนิดเดียวฮะแค่ช็อตนี้ไกลๆ มันจะมีภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะอันนี้จะไกลมาก
ค่ะ
โดยวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ หลังจากที่นี่ เออบอยกับฟ้านะ
อืมเนี่ยค่ะบอยกับฟ้าไปแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเอาประมาณนี้หยุดภาพนี้เอาไว้
ค่ะ
ล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ทางทีมข่าวช่องแปดเราก็เลยต้องไปช่วยติดตามว่าข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรเพราะว่าวันนี้คุณกันจอมพลังเองก็พยายามจะตามหาทางด้านของน้องฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ยังไม่มีการเจอคุณผู้ชมฮะ ทางด้านของน้องณัฐวุฒิเนี่ยวันนี้ คุณผู้ชมครับ
อืม
เราเองเนี่ยได้มีการติดต่อไปเพราะหลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าตัวของในบอยประพังกรแล้วก็น้องฟ้าที่อ้างว่าโดนเอาปืนจี้
ค่ะ
เราได้โทรศัพท์ครับคุณผู้ชมฮะโดยทีมข่าวแกะรอยบอยกับน้องฟ้าตามที่ญาติตั้งข้อสังเกตโดยสงสัยว่าอาจจะตายไปแล้วปรากฏว่าทีมข่าวได้เจอกับอดีตพ่อตาของบอยจึงมีข้อมูลบางอย่างเราจึงพยายามติดต่อไปยังบอยโดยเจ้าตัวส่งข้อความกลับมาหาทางด้านน้องณัฐวุฒิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูข้อความตัวที่หนึ่งหน่อยนะฮะอ่าเปิดข้อความตัวที่หนึ่งเต็มจอเลยฮะ เพื่อกำลังจะบอกว่าทั้งคู่ยังไม่ตายนะฮะ นี่บอยติดต่อกลับมา ว่ายังไงนะ
คือ เอ่อ
รับสายได้ไหมอันนี้คือเหมือนกับนักข่าวสอบถามใช่ไหม
นักข่าวน่าจะเป็นคนถามนะคะว่ารับสายพี่ได้ไหมหรือโทรมาหา
นี่แล้วก็มีการตอบกลับมาแต่ลงท้ายคำว่าค่ะเพื่อจะยืนยันว่าน้องฟ้ายังไม่ตาย
อืม
บอกพี่โทรกลับมาด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะคำอธิบายหน้าสองเลยฮะเปิดเพจหน้าสองขึ้นมาเลยฮะ
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเขาอธิบายบอกว่า
พี่จะเปิดอ่า
พี่จะขอเปิดกล้องคือน้องนัทถามได้ไหมเพื่อจะยืนยันว่าฟ้าปลอดภัยหรือเปล่าปรากฏว่าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขายังทำอะไรไม่ได้เลยที่สำคัญเขาจะรีบบอกกับเราก่อนว่าเขาไม่มีปืนเขาเอาไขควงไปจี้นี่ฮะเอาแค่ไขควงไปจี้
อืม
นอกจากนี้หน้าต่อมาฮะ เขากำลังจะอธิบายเราก็ขอบอกถ่ายรูปมาได้ไหมนี่ฮะ
เซลฟี่มาให้ดูได้ไหม
คุณผู้ชมฮะนี่คือหลักฐานนะฮะว่าน้องฟ้ายังไม่ตายนะฮะโดยบอยถ่ายเซลฟี่ น้องฟ้า มาให้ช่องแปดดูเพราะน้องณัฐวุฒิเนี่ยถามบอกให้ส่งภาพมาได้ไหมปรากฏว่าเขาส่งภาพกลับมาเนี่ยนะครับ
น้องณัฐวุฒิเลยบอกว่าขอหน้าชัดกว่านี้ได้ไหมที่แบบไม่ไม่มีหน้ากากอนามัยบังอ่ะเขาก็เลยส่งมาให้อีกรูปหนึ่งเป็นภาพน้องฟ้าเนี่ยค่ะ
นี่ฮะ
เหมือนเอาลงมาเพื่อจะเห็นว่าไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้มีรอยช้ำอะไรใช่ไหม
อ๋อ แล้วเขาก็บอกว่าโอเคไหมพี่ทำได้เท่านี้จริงๆ
ค่ะ
คือเราก็ถามเพราะตอนแรกเนี่ยจะขอให้เปิดกล้องแต่ปรากฏว่า
ค่ะ ซึ่งเขา
เขาเนี่ยไม่สามารถเปิดกล้องได้เขาอ้างว่าเขาอยู่ลาว
อืม
สัญญาณเนี่ยมันก็เลยเหมือนกระท่อนกระแท่นมันไม่ดีแต่นี่คือหลักฐานนะฮะ
ไม่ดี ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลายไปว่าเห็นภาพเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าน้องยังไม่ตาย แล้วเจ้าบอยเนี่ยที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือมันหนีค่ายทหารแล้วมันก็มาชิงตัวน้องไป
อืม ค่ะ
และนี่คือหลักฐานเนี่ยนะฮะที่ยืนยันว่าน้องยังไม่ตายจริงๆหลังจากนั้นไอ้เสียงกระท่อนกระแท่นเนี่ยเราต่อสายคุยกันทาง
อืม
Facebook มันก็มีเสียงแบบกระท่อนกระแท่นบางช่วงคือมันก็โกรธบอกว่าเฮ้ยทำไมข่าวเนี่ยพี่กันจอมพลังเนี่ยดันไปออกว่ามันเอาปืนไปจี้ไปทำร้ายมันบอกมันไม่ได้เอาปืนจี้แล้วพยายามจะเคลียร์กับพี่กันแต่พี่กันก็เหมือนกับจะไม่คุยกับมันด่ามันมันก็เลยบอกไม่คุยแล้วมันก็เลยติดต่อมายังช่องแปดแล้วก็ส่งภาพน้องฟ้ามาให้เราดูว่าฟ้ายังไม่ตายนะพี่แล้วผมก็ไม่ได้ฆ่าเขาด้วยฟังเสียงทางโทรศัพท์ที่น้องณัฐวุฒิคุยกับบอยฮะ
อืม อ่า
ปะปะ
ก็คือว่า
ครับ
เอ่อเรื่องที่เอ่อยายหนูพูดมันมีเรื่องจริงด้วย แล้วก็มีเรื่องที่ไม่จริงด้วยค่ะพี่
ครับ
ที่ว่าพ่อเป็นตำรวจอะค่ะ
อ่าแล้วยังไงฮะ
ก็คือ หนูตอนนี้คือก็ปลอดภัยดีค่ะพี่ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
อ๋อหนูหนูอยู่กับบอยปะเนี่ย
ใช่ค่ะพี่
อยู่ด้วยกันพี่คือเมื่อกี้ไปหาพี่กันแล้วแต่ว่าพี่กันเขาแบบขึ้นเสียงใส่ผมก่อนแล้วก็หาว่าผมขึ้นเสียงใส่อะครับพี่
โอ้ เอาแล้วตอนนี้อยู่ไหนกัน
แต่ ผมอยู่ฝั่งลาวกันพี่
อ้าวไปทำอะไรที่ลาว
พี่ ก็คือผมอยู่ไม่ได้พี่เขาหาว่าผมทำนู่นทำนี่น้องน้องฟ้าคือตอนนี้ผมยังพูดอะไรไม่ได้ผมจะเลยมาขอความช่วยเหลือจากพี่ก่อนว่า พูดอะมันยังไม่ใช่ ความ จริงที่ ก็เลยให้ตัวน้องฟ้าออกออก
เออพี่พี่ไม่ได้ยินเลยว่ะสัญญาณมันไม่ดีจริงๆว่ะบอย
อ๋อค่ะ
อ่ะอ่ะ
พี่นัท
สัญญาณมันไม่ดี
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่คือหลักฐานว่าน้องฟ้าไม่ได้ถูกทำร้ายจนกระทั่งเสียชีวิตนะฮะโดยเขายืนยันกับเราและถ่ายภาพของน้องฟ้ามาเอาล่ะล่าสุดนี่คือภาพล่าสุดเลยที่เราได้ติดต่อกันเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเมื่อตอนสองทุ่มใช่ไหม
อืม ค่ะ
สองทุ่มเนี่ยเห็นบอกกันจอมพลังเขาก็ได้คุยแล้วเป็นยังไงเมย์
ค่ะ คือเหมือนกับว่าน้องฟ้าเองก็มีการวิดีโอคอลมาหาคุณกันจอมพลัง บอกว่าตอนนี้สบายดีอยู่คนเดียวยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ แต่คุณกันจอมพลังบอกว่าเหมือนได้ยินเสียงผู้ชายกระซิบอยู่ข้างๆเหมือนกันเดี๋ยวลองฟังค่ะ
อืม โดยเบื้องต้นเนี่ยเป็นข้อมูลทางภาพนิ่งใช่ไหมที่คุณกันเนี่ยแจ้งให้เราบอกว่าเนี่ยเขาติดต่อมาแล้วจะเห็นหน้าน้องนะฮะและถ้าเทียบเคียงกับรูปถ่ายเอาเปิดขึ้นมาสองจอเลยฮะเทียบเคียงกับรูปถ่ายที่เมื่อกี้นี้บอยเขาส่งภาพน้องมาให้เราเพราะฉะนั้นหลักฐานตรงกันก็แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้ตายแต่อย่างใดเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ